16 องศา เย็นมาซ้อยซ้อย ฟ้าเป่งป้อย บ่มีเมฆฝน เหมยหมอกน้ำค้าง พึกพึกเอาจูน หลังคาบนเปียะปึกซึกเจ้า ยังบ่หนาวดี ปอเกียมของเข้า ผะตวบเน่อปี้ไทย หื้ออุ่นฮ่างก๋ายปกก๋ายมือไม้ อย่าหื้อได้แข็งเย็นสักไว้เน่อ จะไปหื้อเหม็น จะไปเอ็นอันของเก่าเกื้อง จะไปเอ็นว่าของเก่าเกื้อแลนายเหย